สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านครับนะวันนี้ก็ มีลูกค้านะครับมารับรถนะครับมามาซื้อรถกับช่างพจน์นะครับผมนะมาปิดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นี่ก็กำลัง train ให้ลูกค้านะครับนะเพราะลูกค้าไม่เคยสตาร์ท SR มาก่อนเลยนะครับนะนี่ก็มา train ให้นะครับช่างพจน์ก็บอกวิธีนะสตาร์ทแนะนำขั้นตอนวิธีการใช้นะครับก่อนที่จะทำอะไรบ้างนะครับมารับรถที่นี่ช่างก็จะคุยรายละเอียดแล้วก็สอนวิธีการทำรถนะครับรายละเอียดการดูแลนะครับจะต้องทำยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยเลยนะครับนะเป็นท่อเดิมผ่านะครับเสียงเพราะมากนะของแต่งมีโช้ค Öhlins นะครับมีออยหน้าด้วยนะครับผมนะสวยเลยนะครับนะรถข้อห้าร้อยด้วยนะผมดูแล้วทำไมมัน เวลาสตาร์ททำไมมันดีดแรงจริงน้องเขาไปทดลองขี่แล้วครับนะแรงเลยทีเดียว มาจากไหนนะครับเนี่ย
โนนไทยพี่
นนทไทย
ครับบ้านขามน่ะ
อ๋อบ้านขาม
ขามแกเสียง
มัน <laughs> ไม่เคยสตาร์ทรถ SR เลยใช่ไหม
ไม่เคยพี่
<laughs>
รับของใคร
ไว้จะสตาร์ทง่าย
นี่ฝึกบ่อยๆนะปกติก็
เป็นพวกเรื่องสตาร์ทนี่แหละแต่ต้อง train training กันก่อน
ต้อง training ก่อน
โอ้ผมนี่รองเท้ากระเด็นไปใส่ฝากระโปรงรถ
เออ
ปิกอัพเขาอีกคัน
รองเท้ากระเด็นขึ้นหลังคงหลังคาเรื่อยตั้งกันมา
ดีด แต่นี่ก็เราไล่มันเรามีมีแค่เรื่องสตาร์ทเนี่ยถ้าสตาร์ทได้ก็ไม่มีอะไรหรอก
เออ
แต่กลัวมันจะดับตรงไฟแดงไงแล้วก็เล็งๆเนี่ยแต่ว่ามันไม่ดับหรอก
อ่า พอรู้จังหวะแล้วมันก็ได้เราขี่ไป
สตาร์ทได้อะมันจะดีมันจะแรง
อืม
แต่สี่ร้อยไม่เป็นแบบนี้
พอห้าร้อยด้วยโอ้โหแรงจัดเลย ดูแล้วตะกี้ทำไมมันดีดแรง เว้ยที่ว่าห้าร้อยเนี่ยแต่ยังไม่รู้นะเนี่ย ว่าแล้วอ่ะ มันดีดอย่างงี้ ขับขับคือแบบ
แบตนี่แบตน่าจะหมดแหละเปลี่ยนแบต
ขับสนุกไหมลองขับไปกี้นี่
สนุกพี่
แรงเนี่ยนะ
แรงเลย
เอาลองดูใหม่ครับ
กล้าบิดความอยู่ <laughs> ยังไม่เคย
จากนนไทยครับโคราชนี่ ยังไม่เคยสตาร์ทมาก่อนเลยนะ ต้องฝึกนะ ช่างก็ test ให้ก่อนเออ
ใจเรา
อ่า
อ่ะ
ได้ได้ได้
มานี่แหละ
<laughs>
จริงๆมันใช้งานได้หมดเลยแต่ว่าแบตมันอ่อน
อืม
แบตมันใช้แบตยังไงพี่หรือว่า
แบต
ก็มารับเองครับลูกค้านะ
ต้องดูดูไฟต้องแบตของเราแบตก็
นี่ก็ใครสนใจนะครับพลมอเตอร์ช็อปนะ
ก็ดูที่เรามาใส่มันสตาร์ทได้เลย
สนใจอยากจะได้รถนะครับครบวงจรเรื่อง SR นะครับอะไร นะ
นี่อะไร
ทุกอย่างนะครับนะปรึกษาได้นะครับ
มันใส่บ่อยๆเวลามันตกหลุมก็
รถที่มารอก็ นะครับ
เดียวเลย
ก็ทำ ทุกคันนะครับนี่ก็จอดรอเพื่อขึ้นให้กับลูกค้านะครับเฟ่
รถ
นะ
รถไฟสูง
แล้วก็คันนั้นก็ นะ ทำนะไปจูนมานะครับ นะ แล้วมันไม่จบนะมาที่นี่ก็กำลังจัดการให้นะครับผม
เป็นลางอย่างเงี้ยไม่ชัดเลย
โอเคเลย ก็ทดสอบนะครับแนะนำวิธีการเรียบร้อยแล้วก็จะนะเอารถขึ้นนะให้กับลูกค้านะครับนะลูกค้าเอารถมารับเองนะครับผม
มามาหาแม่มาครับ
ไปหนุ่มชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยโอ้ย
<laughs> ชื่ออาคินครับ
เขินเขินเลยนะป่านะระวัง อ่ะ
เอาลูกเดี๋ยวแม่ครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 แม่ทำ
นั่นแหละขึ้นทางนั้นแหละ โนนไทยหนุ่มน้อยมาพาพ่อมาเอารถใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอ้ยโตขึ้นเราต้องฝึกขี่แล้วนะ
อดขนมอีกหลายวัน
ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับที่ได้รถสวยๆรถดีๆไปนะครับนะที่พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเรื่อง SR นะครับใครที่สนใจนะครับนะพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับครบวงจรเรื่อง SR นะติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับนะน้องเขาก็เอารถมาเองนะครับนี่ก็เป็นช่างแอร์นะครับนะใครที่สนใจอยากจะทำแอร์นะติดต่อไปหาน้องเขาได้นะครับผมนะที่โนนไทยนะครับโคราชนะครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับผมดีใจมากที่ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นมีความสุขนะครับที่ลูกค้ามารับรถจากพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับได้ทดลองขี่แล้วนะเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขลูกค้านะเราก็ดีใจนะพจน์มอเตอร์ช็อปก็ดีใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ support กันมาตลอดนะครับขอส่งมอบความสุขส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะท่านส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผมนะครับขอให้สิ่งดีๆคืนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับมีคลิปดีๆมีข้อมูลดีๆเดี๋ยวจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน